มาแล้ว รถบรรทุกฟาง อัดฟางจ้ารถบรรทุกอัดฟางอัดก้อน จ้ะ เต็มเอะเลย ถอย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 แต่มัน ถอย ถอยได้บ่ ถอยจะถอย อัดหลายดีเด้เพิ่นมีฟาร์มจ้ะเพิ่นมีฟาร์มงัว โอ้ยจอดแล้วก็ขนลงจ้าบาดนี้ สองคนซอยกันอืม สองร้อยก้อนสองร้อยก้อนนี่ประมาณสี่เที่ยว เที่ยวละห้าสิบก้อน อ้าบ่มีหม่องสิไว้แล้วบาดนี้ งัวเพิ่นหลาย เนาะ งัวเพิ่น สามสิบกว่าตัว มึงพุ่น งัวสามสิบกว่าตัวแต่อัดไว้รอบแรกก็สองร้อยตอนนี้ก็สองร้อยเป็นสี่ร้อยป๊าด สองร้อยจะเอาไปไว้จั่งใดเนาะบัดนี้ จ้ะ นี่คือฟางอัดก้อนจ้าคือเมียนเอาเข้าเมียนแล้วจ้าบาดนี้ เอาเข้าเมียนเด้นี่บาดนี้ บ่ทันได้หาแนวมามุงไว้เลย บ่คิดว่าจะได้หลายปานนี้จ้างวดก่อนนั่นสองร้อยกว่าก้อน งวดนี้อีกสองร้อยกว่าเป็นห้าร้อย เป็นห้าร้อยก้อน ก็อาจจะบ่พอกินหรือจั่งใดแต่ว่า